สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 28 มิถุนายนค่ะ วันนี้พามาสวนหลังบ้านเล็กๆเช่นเคยค่ะ เรามีพื้นที่จำกัดค่ะ ก็พยายามปลูกผักกินเองค่ะ วันนี้ก็จะมาอัปเดตผักที่เราได้ปลูกในกรีนเฮาส์ค่ะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก็เป็นกรีนเฮาส์เล็กๆค่ะ ถ้าใครอยู่ในเมืองหนาวนะคะ ถ้ามีกรีนเฮาส์หรือบ้านผักเนี่ย เราสามารถปลูกผักทานเอง 2-3 อย่างได้ค่ะ อันนี้ก็เป็นกรีนเฮาส์ของเรานะคะ พามาดูตรงด้านซ้ายมือนะคะ อันนี้ก็มีกระถางมะเขืออยู่2กระถาง อันนี้เป็นมะเขือเปราะไทยค่ะ มะเขือเปราะหยาดทิพย์ ตอนนี้ก็ ติดผลแล้วค่ะ อันนี้ลูกโต อันนี้ก็เก็บทานได้แล้วนะคะ ตรงนี้ก็มีอีกผลหนึ่ง แล้วก็อันนี้อีกต้นหนึ่ง อันนี้ก็ติด 3-4 ผลที่สามารถเก็บได้ก็3ผลนะคะ นี่ค่ะ 2ผลนี้ นี่ก็เก็บทานได้แล้วค่ะ ลูกโตเลยนะคะ ลูกโตๆเลยค่ะ ข้างในก็มีเนาะ คราวที่แล้วเนี่ยที่เรามาอัปเดตในกรีนเฮาส์เนี่ยเราปลูกบนโต๊ะนะคะ ก็ย้ายลงมาด้านล่างเนาะ2กระถาง ตรงนี้นะคะ ก็ด้านข้าง เราก็ปลูกแตงกวานะคะ ในกระถางเหมือนกัน อันนี้ก็ เก็บทานได้แล้วนะคะ2ผลนี้ก็เก็บทานได้แล้วค่ะ แล้วก็ อันนี้ก็มีนะคะ ก็เก็บทานได้แล้วเหมือนกัน แล้วก็ติดลูกเล็กๆก็มีนะคะ อันนี้เป็นแตงกวาตัวเมียค่ะ เขาไม่มีตัวผู้นะคะ ไม่ต้องผสมเกสร เขาออกดอกออกผลมาก็ติดผลมาแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นหอยทากนะคะ อันนี้ก็เป็น ปัญหาเนาะของคนปลูกผักในเมืองหนาวนะคะ เขาชอบมากัดกินผัก เราต้องคอยเก็บออกค่ะ นี่แตงกวาก็เริ่มติดผลนะคะ ติดทุกข้อเลยนะคะ บางข้อก็มี ผลเดียวบ้าง 2-3 ผลบ้างนะคะ ก็ติดทุกข้อเลยค่ะ แตงกวาก็ปลูกในกระถางได้ง่ายๆนะคะ นี่แล้วก็ปลูกกระถางด้านนี้นะคะ แล้วก็ตรงด้านล่าง ก็มี กระถางอยู่เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็เป็น กระเพรา อันนี้เราเพาะจากเมล็ดเองค่ะ อันนี้ก็ เริ่มโตแล้วนะคะ กระเพราเราก็ปลูกใน กระถางพลาสติก ตรงนี้ก็เริ่มโตแล้วค่ะ อันนี้ก็กะเพราเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็เริ่มโตแล้วค่ะ และตรงนี้ก็เป็นโหระพา ปลูกอย่างละนิดละหน่อยค่ะ พอเก็บทานเองได้ไม่ต้องซื้อนะคะ แล้วก็เก็บทานสดๆได้เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นต้นพริก แล้วก็ตรงนี้อันนี้เป็นกระถางมะกรูด อันนี้เราเพาะจากเมล็ด ก็เริ่มโตค่ะ นี่ค่ะ ก็เริ่มมีใบใหม่ออกมานะคะ แล้วก็ขยับขึ้นมาบนโต๊ะนะคะ ตรงนี้นะคะ เราก็วางกระถางไว้บนโต๊ะ ก็มีมะกรูด เพาะเองนี่ 2-3 ปีแล้วค่ะ ก็มีโหระพา อันนี้ก็เก็บทานได้แล้วนะคะ นี่ค่ะโหระพา แล้วก็กระเพรา กระเพรานี่เราก็เด็ดยอด ไปทำผัดกระเพราก็ได้นะคะ เขาก็จะแตกยอดใหม่ออกมา ถ้าเราเด็ดยอดด้านบนสุด แบบนี้นะคะ ตรงง่ามใบเนี่ยเขาก็จะมียอดใหม่ออกมาค่ะ นี่ค่ะ มียอดใหม่ออกมานะคะ กระถางนี้ก็เป็นกระเพรา กระเพราแดง กระเพราไทยค่ะ แล้วก็กระถางนี้ก็เป็นพริกหนุ่ม อันนี้ก็พริกหนุ่มไทยค่ะ อันนี้ก็เก็บทานได้แล้วนะคะ อันนี้เก็บไว้นะคะ ว่าถ่ายวิดีโอวันนี้เนาะ หลังจากนี้ก็จะเก็บไปทำน้ำพริกหนุ่มค่ะ ด้านหลังก็เป็นต้นพริกนะคะ ก็เริ่มออกดอกนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นมะเขือ 3 กระถาง เราปลูกในถังน้ำค่ะ ขนาดบรรจุประมาณ 14 ลิตร แล้วก็ซื้อถังน้ำสีดำมาแล้วก็เจาะรูด้านล่าง ก็สามารถปลูกผักได้นะคะ ก็อันนี้ก็มะเขือหลายผลแล้วค่ะ ที่สามารถเก็บทานได้ อันนี้ก็ลูกโตเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ ปุ๋ยที่เราใช้เราก็ใช้ปุ๋ยขี้ไก่นะคะ แล้วก็ปุ๋ยน้ำบ้าง เป็นปุ๋ยสำหรับมะเขือเทศเราก็ใช้นะคะ ต้นนี้ก็ อันนี้ก็เก็บทานได้แล้วค่ะ ลูกโตเลยนะคะ แล้วก็ขึ้นมาด้านบนอีก 2-3 ผล แล้วก็ต้นนี้ก็เหมือนกัน ต้นนี้ก็ติดใช้ได้ค่ะ พอเก็บทานได้นะคะ พอเก็บทานได้ค่ะ ก็มุมตรงนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นพริกค่ะ อันนี้ก็เป็นพริกหนุ่ม ต้นยังเล็กอยู่นะคะ อันนี้ก็เป็นพริกหนุ่ม ก็เป็นต้นพริก หันมาตรงด้านนี้ อันนี้เป็นมะเขือเทศค่ะ อันนี้สุกแล้วนะคะ อันนี้ก็เก็บทานได้แล้วนะคะ มะเขือเทศ ทานสดๆก็ได้นะคะ เราก็ชอบเอาไปทำซุปมะเขือเทศก็อร่อยดีนะคะ มีเยอะๆก็ทำซุปมะเขือเทศ อันนี้เป็นมะเขือเทศพันธุ์เล็กค่ะ นี่ค่ะสุก พันธุ์นี้เขาจะสุกไวค่ะ เป็นพันธุ์เตี้ยนะคะ เป็นมะเขือเทศพุ่ม เวลาสุกเขาก็จะสุกพร้อมกันแบบนี้ค่ะ ตรงนี้อันนี้ก็เป็นพริกนะคะ อันนี้ก็เป็นพริกพันธุ์เตี้ย ถ้าเรามีพื้นที่จำกัดเนี่ยพริกพันธุ์เตี้ยเราปลูกได้ง่ายนะคะ แล้วก็ไม่กินเนื้อที่เนาะ ก็ปลูกในถังน้ำเหมือนกันค่ะ ถังน้ำเจาะรูด้านล่างนะคะ อันนี้ดูภาพโดยรวมนะคะ อันนี้ก็เป็นพริกพันธุ์เตี้ย พริกพันธุ์นี้อร่อยนะคะ ใช้แทนพริกขี้หนูได้เลยนะคะ เขาก็ปลูกง่ายด้วย ถ้าเราอยู่เมืองหนาวเนี่ยก็มีพันธุ์ผสม สามารถทนอากาศเย็นเนาะ เขาก็ออกดอกออกผลดีนะคะ อันนี้เราก็เก็บทานเรื่อยๆค่ะ ถ้ามีเยอะเราก็เก็บแช่ในช่องฟรีซนะคะ เก็บแช่แข็งเนาะ เก็บทานหน้าหนาวได้นะคะ นี่ค่ะ พริกนี้เขามีชื่อว่าพริก Basket of Fire นะคะ เดี๋ยวขึ้นชื่อให้เนาะ ปลูกง่าย ดูแลง่ายนะคะ แล้วก็ดก แถมอร่อยด้วยค่ะ กรีนเฮาส์ของเราก็มีประมาณนี้นะคะ ปลูกแค่ได้ 2-3 อย่างเนาะ พอกินได้ หายคิดถึงบ้าน หายคิดถึงเมืองไทยได้นะคะ ช่วงนี้ก็มีประมาณนี้นะคะ ผักของเราค่ะ